เบิกค่าฝากครรภ์นะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะครับ 1,500 บาทนะครับค่าฝากครรภ์นะครับเป็นส่วนหนึ่งของสิทธิ์การคลอดบุตรนะครับของคุณแม่มือใหม่คุณพ่อมือใหม่นะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิทธิ์ที่ประกันสังคมได้ให้ไว้เพราะว่าการ ตั้งครรภ์เนี่ยนะครับ ไม่ใช่มีเรื่องแค่การคลอดบุตรนะครับอย่างเดียว แต่มีเรื่องในถึงของการตรวจครรภ์นะครับในช่วง เวลาของการ ในการตั้งครรภ์นะครับของ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ เพราะฉะนั้นมันจะมีช่วงในการตรวจครรภ์นะครับตรวจเช็คในแต่ละสัปดาห์นะครับว่ามีความสมบูรณ์อย่างไรนะครับซึ่งประกันสังคมก็เล็งเห็นจึง มีสิทธิ์ในส่วนของการเบิกค่าฝากครรภ์ได้นะครับโดยเบิกได้5งวดด้วยกันนะครับ ขออนุญาตตัดอินโฟกราฟิกนะครับบางส่วนจาก ของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับ มาพูดคุยกันนะครับอันนี้เป็นอินโฟบางส่วน นะครับตัดมาในส่วนที่เกี่ยวข้อง อย่างไม่เกินอย่างไม่เกิน12สัปดาห์นะครับได้รับ500บาทนะครับเป็นค่าฝากครรภ์12ถึง20สัปดาห์ได้รับ300บาท20ถึง28สัปดาห์ได้รับ300บาท28ถึง32สัปดาห์ได้รับ200บาท32ถึง40สัปดาห์ได้รับ200บาทนะครับ นี่นะครับเป็นค่า ฝากครรภ์ 1,500 บาทนะครับประกันสังคมจ่ายแบ่งจ่ายเป็น5งวดนะครับตามอายุครรภ์ การเบิกค่าฝากครรภ์สามารถเลือกใช้สิทธิประกันสังคมได้ทั้งฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงโดยเลือกใช้สิทธิ์ได้แค่คนเดียวไม่สามารถใช้สิทธิ์ซ้ำได้นะครับ ใช้เอกสารดังนี้นะครับแบบคำขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมนะครับ แบบหน้าตางี้ เอามาให้ดูเลย นี่คือแบบคำขอนะครับแล้วก็ติ๊กไปกรณีคลอดบุตร นะครับ ค่าฝากครรภ์ติ๊กไปวันที่ใช้สิทธิ์อายุครรภ์กี่สัปดาห์ นะครับ แล้วก็เซ็นเรื่องในรายละเอียดนะครับ คำเตือนในกรณีผู้ยื่นคำขอรับผลประโยชน์ทดแทนระบุข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงอันเป็นเท็จนะครับอาจมีความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหรือมีความผิดฐานแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ก็ นะครับคือต้องมีสิทธิ์เท่านั้นนะต้องมีสิทธิ์แล้วก็ต้อง ฝากครรภ์จริง นะครับ จึงจะได้รับสิทธิ์นะครับ ต่อมาใบเสร็จค่าบริการฝากครรภ์โรงพยาบาลที่ไปใช้บริการนะครับใช้สิทธิ์โรงพยาบาลไหนก็ได้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งใช้สิทธิ์โรงพยาบาลไหนก็ได้นะครับเอา ใบเสร็จค่าบริการฝากครรภ์เนี้ย นะครับไป ยื่น เพื่อขอรับเงิน ประโยชน์ทดแทนนะครับ ใบรับรองแพทย์หรือสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กประจำตัวหญิงตั้งครรภ์ที่มีชื่อของผู้ตั้งครรภ์และรายละเอียดบันทึกตามแต่ละช่วงอายุนะครับ ในกรณีที่เป็นคุณพ่อมือใหม่นะครับคุณสามีสามารถมาเบิกนะครับจะต้องใช้สำเนาทะเบียนสมรสหรือหนังสือรับรองของผู้ประกันตนกรณีที่ไม่มีทะเบียนสมรสนะครับนี่หนังสือรับรอง ผู้ประกันตนกรณีไม่มีทะเบียนสมรสนะครับมีรายละเอียดอย่างนี้นะครับกรอกรายละเอียดเลย มี ลายเซ็นของผู้ประกันตนนะครับ ที่ยื่นกับลายเซ็นของ ภรรยานะครับซึ่งอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยากับผู้ประกันตนโดยเปิดเผยนะครับเซ็นรายละเอียด นะครับคำเตือนอีกเช่นกันนะครับตามประมวลกฎหมายมาตรา341ผู้ใด โดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงควรบอกให้แจ้งและโดยการหลอกลวงดังว่านั้น ได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่3หรือทำให้ผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่3ทำถอนหรือทำลายเอกสารสิทธิ์ผู้นั้น กระทำความผิดฐานฉ้อโกงต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับมีคำเตือนบอกอยู่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ผู้ประกันตน นะครับที่ เบิก ค่าฝากครรภ์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของสิทธิประโยชน์นะครับกรณีในส่วนของ คลอดบุตรนะครับคือสิทธิการฝากครรภ์เพราะว่า คลอดบุตรอ่ะมันเบิกได้ 15,000 อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเพิ่มเติมในส่วนของค่าฝากครรภ์ออกมาเพราะว่าในการ ตั้งครรภ์ในแต่ละครั้งนะครับมันก็ต้องมีการ ฝากครรภ์นะครับเพื่อดูสุขภาพคุณแม่และเด็กในท้องนะครับเด็กในครรภ์ลูกน้อยของคุณซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา นะครับอย่ามองว่าเงิน น้อยนิดนะเนี่ย มันเป็นสิทธิ์ของเรานะครับเพราะนั้นไปยื่นได้ ใครที่ตรงตามสิทธิ์ นะครับไปยื่นได้เลย อย่ามองว่าเป็นเงินน้อยนิดมันน้อยนะแต่รวมๆกัน 1,500 มันก็ช่วยได้นะ ผมเข้าใจ ผู้ประกันตนที่ คลอดบุตรดีนะครับทั้งเหนื่อยในการอุ้มลูกที่อยู่ในครรภ์แล้วก็ ต้องฝากครรภ์ต้องดูแลอะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเงินพวกนี้เงินเล็กๆน้อยๆ 1,500 บาทเนี่ยนะครับมันก็มีส่วนในการช่วยเหลือได้นะครับก็เป็นหนึ่งในการช่วยเหลือของทางประกันสังคมนะครับ ก็ไปใช้สิทธิ์ซะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมนะครับ เว็บไซต์ www.sso.go.th สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 1506 นะครับตลอด 24 ชั่วโมงใครมีเรื่องราวอะไรจะให้ผมมาเล่าสู่กันฟังก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างเดี๋ยวผมเอามาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆคนอื่นได้ เข้าใจนะครับร่วมกันเป็นประโยชน์ร่วมกันนะครับของคนที่อยู่ใน channel นี้นะครับ